สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำบรัช สามดี กันนะคะ แบบนี้เลย ทำยังไงบ้างมาดูกันเลยค่ะ เราจะใช้แอปวาดรูป สอง แอปนะคะ แอปแรกแอป Procreate เป็นแอปเสียเงินแบบจ่ายครั้งเดียวจบ โดยไม่ต้องจ่ายรายเดือน และแอปนี้เป็นแอปวาดรูปที่นิยมใช้ แต่จะสามารถใช้ได้เฉพาะใน iPad เท่านั้นนะ และแอปที่สองที่จะใช้กันในวันนี้ก็คือแอป Adobe Fresco มีทั้งแบบพรีเมียมจ่ายรายเดือนและมีให้โหลดใช้ฟรีด้วยนะ แต่ถ้าใช้ฟรีจะจำกัดฟีเจอร์ให้ใช้ได้แค่บางอย่างเท่านั้น ส่วนเทคนิคที่จะนำมาสอนในคลิปนี้ใช้เวอร์ชันฟรีค่ะ เริ่มจากเข้าแอป Procreate ก่อนนะคะ พอเข้ามาแล้วเราจะสร้าง Canvas ใหม่ขึ้นมา โดยคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งนะคะ แล้วมาตั้งค่าหน้ากระดาษ สามพันคูณสี่พัน พิกเซล หรือทุกคนอาจจะตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น สามพัน เท่ากันทั้งสองด้านก็ได้นะ จากนั้นกด Done แล้วกด Create ก็จะเข้ามาสู่หน้า Canvas แบบนี้เลย เราจะเลือกสีที่ต้องการใช้มาไว้บนหน้า Canvas ก่อนนะคะ ต่อมาให้สร้าง New Layer ขึ้นมาก่อนแล้วไปที่เครื่องมือนี้ค่ะ แล้วไปด้านขวาล่างที่เป็นรูปวงรี กดเลือกโดยให้ขึ้นแถบสีฟ้า เราจะสร้างวงกลมกันก่อนนะคะ แล้วลากลงมาแบบนี้เลย จะเป็นเส้นประเล็กๆ ให้เป็นรูปวงกลมโดยลากลงมาแล้วไม่ยกปากกาขึ้น แล้วใช้นิ้วอีกข้างกดที่หน้าจอพร้อมกัน ก็จะได้เป็นเส้นประไข่ปลารูปวงกลม จากนั้นลงสีแบบง่ายๆ โดยลากสีมาไว้ที่วงกลมนี้ ต่อมาสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer แล้วจิ้มไปที่ layer นั้นแล้วเลือก Clipping Mask Clipping Mask จะทำให้เราวาดหรือลงสีได้โดยไม่เกินขอบเขตของวงกลม เราจะดูดสีใหม่ออกมา แล้วลงสีตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอาจจะเลือกเฉดสีอื่นที่ชอบมาแทนได้นะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเร่ง speed ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ เราจะลงสีโดยแบ่งเป็นสี่สีประมาณนี้นะคะ ต่อมาไปที่ Layer Palette สี ปิดไว้เพื่อไม่ให้มองเห็นหรือจะนำออกก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากให้ชั้นสีอยู่ใน layer เดียวกัน โดยรวม layer ง่ายๆ โดยใช้นิ้วสองนิ้วบีบเข้าหากันแบบนี้เลย ต่อมาให้ไปที่เครื่องมือ Adjustment ด้านซ้ายบนนี้ แล้วเลือก Liquify พอเข้ามาแล้วจะเห็นแถบเครื่องมือประมาณนี้นะคะ ให้ปรับตั้งค่าตามนี้เลยค่ะ แล้วให้เลือก Twirl Right นะคะ แล้วให้ไปที่จุดศูนย์กลางของวงกลมปรับได้ตามชอบเลยนะ ก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้เลย ถ้าเสร็จแล้วให้ออกจากเครื่องมือแล้วไปที่ Layer แล้วปิด Background ไว้เพื่อให้พื้นหลังโปร่งใส ต่อมาการส่งออกรูปภาพโดยไปที่เครื่องมือ Action ที่เป็นรูปประแจ แล้วเลือกแชร์ เลือก พี เอ็น จี เป็นการส่งออกรูปภาพเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ จากนั้นให้ออกจาก App Procreate แล้วเข้ามาที่แอปที่สอง Adobe Fresco ซึ่งเราจะใช้เวอร์ชั่นฟรีนะคะ เราจะเริ่มจากการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลย ตั้งค่าหน้ากระดาษโดยให้ความกว้าง สี่พัน สูง สามพัน พิกเซล หรือทุกคนอาจจะตั้งค่าตามที่ถนัดได้เลย ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้วให้กด Create Document ก็จะเข้ามาสู่หน้า Canvas เมื่อเข้ามาแล้วให้นำรูปที่วาดใน App Procreate เข้ามาไว้ใน Canvas โดยไปที่ไอคอนตรงนี้ ก่อนหน้านี้เราได้เซฟรูปไว้ใน Photo เราก็จะเลือก Photo นะคะ ย่อรูปให้เล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วไปที่ Done ให้เลือกเครื่องมือตรงนี้นะคะ เราเลือกวงกลมด้านล่างนี้ค่ะ ที่เห็นเป็นรูปโปร่งใส จะสังเกตเห็นมีวงกลมเล็กๆอยู่ที่จุดศูนย์กลาง ให้ใช้นิ้วสองนิ้วบีบย่อรูปที่เรานำเข้ามาให้เล็กลงพอดีกับวงกลมนี้ แล้วเลือกตรงเครื่องมือนี้นะคะ Color ที่เห็นเป็นวงล้อสี แล้วให้กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มรูปภาพที่เราได้วาดไว้ แล้วไปที่เครื่องมือด้านบนสุดนะคะ เป็นการเข้ามาเลือกหัวแปรงของบัตร ให้ไปที่ Basic แล้วเลือกหัวแปรงอันแรกนะคะ Hard Round แล้วปรับขนาดของบรัชตรงส่วนนี้นะคะ ต่อมาให้สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาโดยจิ้มที่เครื่องหมายบวกที่อยู่มุมด้านขวา แล้วปิด layer ที่เป็นรูปนำเข้ามาในตอนแรก โดยจิ้มไปที่รูปดวงตา ให้เครื่องหมายขีดค่าขึ้นมา แล้วกลับไปที่ New Layer กลับไปที่การตั้งค่าบรัชก่อนนะคะ สามารถปรับตามนี้หรือตามต้องการได้เลย เราจะลอง test brush กันดูก่อนนะคะ ถ้าปรับขนาดโอเคแล้วก็เริ่มเขียนคำที่ต้องการ การเขียนในแต่ละตัวเราจะแยก layer กันนะคะ จะเห็นได้ว่าตัวที่สองแยก layer กับตัวแรก ให้เขียนต่อไปนะคะ โดยให้แยก layer กัน ถ้าเสร็จแล้วให้ไปที่ Export ที่อยู่มุมด้านขวาบนนี้ จากนั้นให้เลือก Export as แล้วเลือกไฟล์ พี เอส ดี แล้วไปที่ Export แล้วเลือก App Procreate จะเห็นได้ว่าไฟล์ที่เรา Export นั้นมาอยู่ในแอป Procreate แล้ว การที่ส่งออกมาเป็นไฟล์ พี เอส ดี จะทำให้ตัวอักษรอยู่คนละเลเยอร์กัน สามารถมองเห็นภาพชัดๆได้ตามนี้เลย ถ้าหากต้องการย้อนกลับ ให้แตะหน้าจอเพียงหนึ่งครั้ง กดย้อนกลับโดยแตะไปเรื่อยๆ ถ้าหากต้องการย้อนกลับยาวๆ ให้แตะค้างไว้ จะใช้นิ้วแตะเพียงสองนิ้วนะคะ อันนี้เราจะปรับตำแหน่งของอักษรแต่ละตัวใหม่อีกครั้งนะ โดยการปรับตำแหน่งให้ไปที่เครื่องมือลูกศรที่อยู่มุมด้านซ้ายบน จะสามารถปรับขนาดหรือปรับตำแหน่งได้ตามชอบเลย เราจะเริ่มลงเงาของอักษรแต่ละตัวนะคะ ให้สร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาอยู่ด้านบนตัวอักษรตัวแรกตัว L แล้วจิ้มที่เลเยอร์นั้นแล้วเลือก Clipping Mask ให้มาเลือกสีที่วงล้อสีเราจะใช้สีเทานะคะ แล้วมาเลือกหัวแปรงหรือ brush กันต่อ หัวแปรงนี้เราจะใช้ Soft Brush นะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นการปรับขนาดของหัวแปรง สามารถปรับตามต้องการได้เลย เราจะมาเริ่มลงสีเงากันนะคะ ในเลเยอร์ที่ลงสีเงานั้นให้เปลี่ยนจาก Normal เป็น Multiply เพื่อให้จางลงเราจะลด Opacity ลงเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถปรับลด Opacity ได้ตรงส่วนนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาลงเงาเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะ ตรงส่วนนี้ขอเร่งสปีดไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ต่อมามาลงเงาตัวที่สองกันนะ โดยสร้าง New Layer ขึ้นมาทำคล้ายๆแบบเดิมเลย เลเยอร์นี้จะอยู่ด้านบนของตัว O นะคะ พอสร้าง New Layer ขึ้นมาแล้วให้กดเลือก Clipping Mask เปลี่ยนจาก Normal เป็น Multiply แล้วลด Opacity ลงเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเลือกหัวแปรงแล้วจะสามารถลงเงาได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตรงส่วนนี้ขอเพิ่มสปีดไปแบบเร็วๆนะคะ ต่อมาตัว V ก็ทำแบบเดียวกันเลย โดยสร้าง New Layer ขึ้นมาให้อยู่ด้านบนของตัว V แล้วเลือก Clipping Mask แล้วปรับ Opacity ลงเช่นเดิมค่ะ ต่อมาตัวสุดท้ายเราจะทำเช่นเดียวกับตัวที่ทำก่อนหน้าเลย ทำเหมือนเดิมโดยสร้าง New Layer ให้อยู่บนตัว E แล้วเลือก Clipping Mask เลือก Multiply แล้วลด Opacity ต่อมารวมเลเยอร์ให้อยู่ในกรุ๊ปเดียวกัน โดยให้นำหัวปากกาจิ้มที่เลเยอร์นั้น แล้วปัดไปทางขวา ก็จะเห็นเป็นแถบสีน้ำเงิน สามารถเลือกได้หลายเลเยอร์ จากนั้นเลือกกรุ๊ป ต่อมาเราจะสร้างเงาให้อยู่ด้านล่างนะคะ โดยปัดเลเยอร์ที่กรุ๊ปไว้ไปทางซ้าย แล้วเลือก Duplicate เพื่อทำซ้ำ แล้วเลือก Flatten เพื่อรวมเลเยอร์ให้เป็นเลเยอร์เดียว จากนั้นให้นำเลเยอร์ที่ต้องการทำเงามาไว้ด้านล่าง ต่อมาเปลี่ยนสีที่เป็นเงาโดยใช้สองนิ้วปัดไปด้านขวา จะสังเกตเห็นว่า background หรือพื้นหลังในเลเยอร์นั้นเปลี่ยนเป็นรูปตาราง หรือสามารถทำได้อีกแบบโดยเลือก
ราง
Alpha Lock แล้วเลือกสีที่ต้องการ จากนั้นเลือก Fill Layer พอได้สีที่ต้องการแล้วเราจะเอาเครื่องหมายถูกตรง Alpha Lock ออกนะคะ จากนั้นไปที่เครื่องมือที่สอง Adjustment แล้วเลือก Gaussian Blur ปรับเบลอให้ดูฟุ้งๆเล็กน้อย แล้วเราจะปรับรูปร่างของเงาโดยไปที่เครื่องมือลูกศรที่อยู่ด้านซ้ายบน แล้วก็ให้ปรับประมาณนี้เลย แล้วไปเลเยอร์ที่เป็นเงาปรับ Opacity ลดลงเหลือประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้สีจากเข้มดูอ่อนลง เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะ